ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับไมค f t อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวภาคนี้นะเราจะมาอยู่กันที่ไมค a f t Story โ o ม e กันต่อนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ไปเจอานี้เจออะไรดีบ้างไหมเจออะไรที่มีประโยชน์บ้างไหมไม่น่ามีประโยชน์เท่าไหร่แต่น่าสนใจมากกว่าดูประวัติศาสตร์ในห้องนี้สิเอออู้หู้อ๋อนี่ไงหนังสือ Was fierce, but the Order of the Stone emerged triumphant, saving the land and ensuring that peace and prosperity would reign forever. Well, not exactly forever. These five, five members, five, five members. friends, together would give so much to gain their rightful place as five heroes. They <laughs> authored their own, own. They would slay a dragon. Ivor was a member of the Order of the Stone? The story never mentioned him. This is so crazy. He's a coward and a creep. not a hero. There must be a reason he's never been mentioned. This is so crazy. แล้วประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงกันแน่เพราะตอนแรกที่เริ่มมาก็คือมันบอกว่ามีฮีโร่สีคนแต่ตอนเนี้ยพอมาอ่านที่หนังสือมันบอกมีฮีโร่ห้าคนเอ้บบยบันไดนี้มันไปไหนน,ะออน้อทางไปที่ Find Out, Olive to Fire ก็คือถ้าอยากรู้ขึ้นไปกันนะฮะ <coughs> now this is cool oh, wow. thi wow. thi <laughs> this is this the walls? More like what happened to this whole place where they met So where are they then? Gabriel said that once we find the temple The amulet would lead us to the Order of the Stone Well, what are you waiting for? Pull it out then mm-hmm Is <laughs> มันควรจะมีอะไรเกิดขึ้นหรื oh, อเปล่าไหนลองเอามันลงดิถ้า <ó> จะมีบางองาย่างสิผิดพลาดอยู่ไหนลองหาบางอย่างดูซิเผื่อจะเจออะไรบ้าง look at มีอะไรหรือเปล่า Um, it's the same as the amulet. Come, I'm in color. Ah, back up. Oh, i Tada, look up. Look, it's a map of the entire world. Me, wow. This is way nicer than the one in Endercon. ก็ทายดาวนะก็คือเหมืนแบบว่าจากตัวนี้แล้วก็ส่องเอาหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลองคุยกับเจ้านี้ดูดิมองอะไรอยู่อ่ะไม่มีอ่ะไ,ไม่มีอะไรเป็นไรหรือเปล่าก็คือเขาเป็นห่วงผู้หญิงนะเป็นห่วงนิดนึงว่าแบบจะปลอดภัยหรือเปล่าหรือเจ้านี่ลูคัสละ่ะ Find anything interesting in that book? The only thing I found so far is that the amulet was used to track the positions of the members of the order. mention how? It's technical and more historical. We're in the temple of the Order of the Stone, the Order's actual temple. Who'd have thought it, huh? ma wrapped an adventure a up Town in n n this s like i จริงๆก็ไม่แน่ใจนะคือถ้าว่าถ้าแบบมันมันน่าจะคุยกับใครสักคนแล้วให้เป็นมันมันน่าจะมองผ่านนี้ได้อ่ะคุยกันให้ครบทุกอัน่ะหรมีอะไรด้านความไหมไม่มีนะไม่มีไม่มีอ่าคุยกับหมูฮะเจออะไรน่าสนใจบ้างไหมไม่เจอทำทำตาเลาะห้อยเอโตหมูน้อยเอ้ยน่งสาร แล้วงไงอ่ะลองไปด้านซ้ายสิมีอะไรไม่อ๋ออ๋ออ๋อเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยอ่ะสวิตฮะโยกเลยฮะเราจะโยกอะไรดีฮนะโยกยึบโอ้ทีวี LCD <c oughs> อ๋อเ <c oughs> สียงเหมือนเปิดเกมเพลย์สเตชันเลย แล้วความสวยก็มาหาผมอรผมเก็ดสิ่งพวกนี้มากสุ่มโยกเอาไม่ใช่เกือบแล้วอีกอันเดียวโถ อ่าฮะแล้วก็โยกอันนี้ไม่ใช่อ่ะโยกอันนี้ทำไมเนี่ยไม่ใช่โอ้มันคุมยากเหลือเกินนะเนี่ยจะติดไหมฮะงานนี้โยกไหมหมดทุกอันนะไม่ใช่โอ้ชีวิต ไม่ใช่โอ้ดีดีชีวิตก็อยู่แค่เนี่ยออเราจะทำคือถ้าเราก็น่าจะทำไงก็ได้ไฟมันติดทั้งหมดอะะอ่ะเดี๋ยวดวงเดียวละไม่ <c oughs> อ้อทรยศชัดนะ หนักกว่าเดิมอีกฮะไม่ใช่อนนันนอ่าอันนี้โยกอันนี้หนักกว่าเดิมอีกอ่งั้นเราก็โยกอันนี้กลับอ่าแล้วสองอันนี้ติดแล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนักกว่าเดิมอีกอาหายหมดเลยคนนี้เออก็วน,นอยู่ที่เดิม่ะนะได้ไหมโอ้อะา์นะว้าวมัวได้ถูกใจมากเลยฮะ มันน่ามหัศจรรย์หลอนกาลัญยอมากอะไรเขาสร้างเครื่องพวกนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่คือสิ่งที่เจ้านั่นเจ้าเจ้าพระเอกนั่นน่ะก็คืออยากให้เราดูไอ้เจ้านี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี่ยมันทำงานยังไงหรือ are relying on us that weatherstorm hey. is still out there we you know that gabriel was trying to tell us something we've got to find the order of the stone but there are only two lights there, there are only two members of the order, so of the order, of the order for that leaves magnus or, or ellegard out. i'm not going with you guys I have to stay here. If I know Petra, she's probably doing everything she can to find it. She's still out there. She has to be. We might need your help out there. You should come with us. No, no. You don't need me. If there's even a small chance she's alive, I have to Get <Wall> <aplication> help. I'm going to focus on making this place safe before nightfall. This temple is pretty big, though. If we're going to have a chance at fortifying it, I'm going to need some help. If, uh, maybe one of you guys can hang back with me? Sounds like Olivia will have you totally covered while me and Jesse are out finding Magnus. Finding Magnus? You really <laughs> think that's how it's going to go? We need Eligard. She's the world's greatest engineer. Hey, She'll figure that. out a way to stop that thing. We're trying to destroy it. And when it comes to destruction, Magnus is the master. You're a smart person, Jesse. And obviously, the smart thing to do is to go get Magnus. I... think Axel meant Eligard there, Jesse. Uh, no. I don't think I did. Pretty sure Axel meant Magnus. Jesse, what is your mission Eligard? you gotta come with me. Get ready to roll, Axel. We're gonna go find Magnus. Let's do this. Olivia, you stay here with Lucas. And get the place ready for when Petra comes back, okay? Fine. But I'm only doing this for Petra. Take it. Uh, guys? Um, Oh oh, Please hurry. Man, Malleo, Man เชิญติดตามชมตอนต่อไปของ Minecraft Story Mode ได้ทางที่นี่ที่เดียวทั้งสองคนนี้ได้ไปที่เนเธอร์และหลังจากนั้นเขาก็ไปยังหมู่บ้านหมู่บ้านชื่อนั้นแหละซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายและหลังจากนั้นก็มีสัพนลัดเกิดขึ้นมาด้วยพลังของสารเคมีเอก Do you อ่ ah. Do you try to ต้องการจะช่วยหรือเปล่าอ่า um, Do did you keep from living อ ah, ่าเรามันจะรักษาเจ้านี้มากนี่เราเลือกที่จะหาอันนี้หรือเปล่าใช่เราเลือกที่จะหาอันนี้อ๋อ oh, คือเหมือนแบบ ทังมันแบบมันออนไลน์เหมือนแบบทั้งโลกก็คือมันแบบมีสถิติว่าแบบเลือกที่จะช่วยใครอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยนี่ก็นะโอเคเด๋ยู่หาเลือกที่จะหาน,นี้หรือเปล่าบางคนก็เลือกใช่บางคนก็เลือกไม่แล้วก็หลายคนนะฮะภายในโลกนี้ก็คือเลือกที่จะให้อีเนีย่ยมาด้วยก็ ตอนแรกอ่ะมันให้เลือกไงว่าจะช่วยผู้หญิงหรือจะช่วยอีนี่แต่ปรากฏเราก็เลือกช่วยอีนี่นะฮะแต่ปรากฏอีนี่มันก็ไม่ได้มาด้วยกับเราและอีนี่ช่างแม่งหรอ d o you Did you send away ก็คือเราอ๋อก็คือในหนาฉากตอนแรกนั้นเนี่ยเราเลือกแบบไหนซึ่งคนส่วนใหญ่นั้น ซึ่งเราอะสำหรับเราอะเ,เราเลือกให้ไอ้เจ้าเนี่ยหนีไปหนีจากมอนเตอร์นะฮะแต่เนี่ยก็เนี่ยบางคนก็หนีบางคนก็เลือกไม่ห,หนีบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคฮะเสร็จเส้นเพียงเท่านี้สำหรับ episode แรกนะแล้วเจอกันใหม่ในภายภาคหนะ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย